ผมเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมารวยนะครับผมบ้านก็ธรรมดานะครับก็คืออยู่ในห้องเช่าธรรมดาด้วยพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะครับพอส่งเรียนได้แต่ก็แบบไม่ได้ลำบากขนาดที่แบบว่าต้องกัดก้อนเกลือกินแต่ก็ไม่ได้เหลือนะครับ มีครั้งหนึ่งตอนม.1 ผมอยากได้กีตาร์มากๆเพราะว่าผมก็ชอบแหละและเพื่อนก็เล่นกันเยอะผมก็อยากเข้าชมรมดนตรีผมชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมขอตังค์พ่อซื้อกีตาร์เว้ยเขาก็อีดออดอ่ะซึ่งเข้าใจได้เพราะว่า บ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินใช่ไหมก็ต้องแบบอาจจะมีต้องใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่ต่างๆนานาตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแบบ มันก็น้อยใจว่าเฮ้ยกูอยากได้สิ่งที่กูชอบจริงๆอ่ะกูขนาดแบบยืมเพื่อนมาเล่นขอเล่นให้เพื่อนสอนจนนั่งแบบเล่น G E minor C D ได้อ่ะเขาก็ไม่ได้ซื้อให้เขาก็ไม่ได้ให้ตังค์ซึ่ง เอาจริงมันก็มีเหตุผลแหละเพราะตอนเด็กเขาเคยซื้อให้แล้วผมเคยทำของพังซึ่ง ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่แต่ anyway ครับตอนนั้นคือผมโกรธพ่อมากคือแบบงอนแบบผมไม่คุยกับพ่อเลยเป็นปีนะครับเกือบ3ปีอ่ะ คือปีแรกคือไม่คุยสักแอะเลยแบบพ่อถามแบบกินข้าวอะไรยังเงียบไม่ตอบคือแบบเหมือนเขาไม่มีตัวตนเลยซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนะแต่ นั่นแหละมาเล่าให้ฟัง anyway ไหม แล้วด้วยความที่ก็ไม่ได้รวยใช่ไหมโทรศัพท์เนี่ย มันก็ค่อนข้างแพง พี่สาวผมเนี่ยมันมี ซัมซุงหาสักอย่างแบบโง่ๆใช่ป่ะ ซึ่งเขาใช้ผมก็เคยแย่งใช้มาบ่อยนะครับแต่จนถึงวันนึงแม่ก็น่าจะเอาโทรศัพท์ AIS มาให้มั้งแบบว่าเปิดซิมใหม่รับโทรศัพท์ฟรีเลยพวกนี้มันเป็นโปรโมชั่นในตอนนั้นใช่ป่ะผมก็ มันก็ใช้ได้แค่แบบเล่นเฟซบ้างดู YouTube นิดๆหน่อยๆเล่น ROV อย่างแหลกอะแบบกากชิบหายโคตรกากอะไอ้ที่แบบแหลกอะ แบบ14 SPF อะคุณคิดเอานะแม่งกากแค่ไหน จนแบบ ในเมื่อกูขอไม่ได้กูไม่มีเงินกูเก็บเองแม่งเลยนะครับนั่นน่าจะเป็นช่วงแบบ ช่วงแรกๆที่ผมเริ่มเก็บเงินเลยนะครับเพราะว่า นะอยากได้นู่นอยากได้นี่คอมมันก็แบบเริ่มเก่าเริ่มกากอยากเล่นเกมอยากซื้อเกมเงี้ย GTA อะไรพวกเนี้ยผมก็เลยเริ่มเก็บตังค์ ซึ่งตอนที่ผมเก็บตังค์ครั้งแรกเนี่ยก็คือจากการไปโรงเรียนนะครับผม ด้วยความที่เป็นเด็กเป็นนักเรียนเราก็ได้ตังค์ไปโรงเรียนอย่างเดียวใช่ปะแล้วก็ไม่ได้มีงานพิเศษที่ไหนหรืออะไรยังไง ผมได้ไปโรงเรียนวันละ100ไหมข้าวที่โรงเรียนเนี่ย25 บาท30 บาทน้ำเปล่า5 บาทใช่ไหมผมพกน้ำไปเองผมกินข้าวแค่25 บาทแล้วก็ไม่กินอีกเลย <laughs> ไม่กินขนมไม่กินหาอะไรเลยไม่กินข้าวเช้านะครับ ผมฝึกประหยัดแบบโดยการที่ไม่กินข้าวเช้าซึ่งแม่งไม่ดีนะคุณดูดิผมแม่งแบบผอมแห้งแบบบอบบาง คือ ตอนเด็กอะเหี้ยมึงช่วงกำลังโตอะควรจะกินให้เยอะเว้ยจริงๆซึ่งเป็นข้อผิดพลาดของผมแต่ anyway คือผมก็ เก็บตังค์จากการไปโรงเรียนนะครับบางวันไม่กินข้าวเลยบางวันแบบแม่ทำเมนูนี้ให้หน่อยแล้วผมก็พกไปกินที่โรงเรียนเพื่อที่แบบว่ากูจะได้เก็บเงินได้วันละ100ใช่ป่ะกูก็ไม่กินเลยตอนเช้าแม่ไปส่งตอนเย็นให้โทรให้แม่มารับเพราะว่าบ้านค่อนข้างใกล้นะครับประมาณแบบโลเดียวแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับได้สบายมากฉะนั้น ผมมันก็เลยแบบบางวันอดข้าวไม่กินเลยบางวันพกไปกินที่โรงเรียนน้ำเนี่ยผมก็แบบพกขวดน้ำไปแล้วก็กรอกน้ำที่โรงเรียนกินไอ้พวกแบบ ที่แม่งล้อกันว่าน้ำตู้น้ำมีจิ้งจกตายอะไรพวกนั้นแหละกูก็กินอย่างนั้นนะครับ จนแบบผมเก็บเงินแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ได้นะครับโทรศัพท์ตอนนั้นเป็นหัวเว่ยอะไรก็ไม่รู้เว้ย 5,000 กว่าบาทค่อนข้างดีผมซื้อเงินสดเลยแบบโอ้อันนี้สวยโอเคพี่ผมดูผมเช็คมาแล้วโอเคอันนี้แหละ 5,000 ปึ๊บเรียบร้อยซื้อมาโอ้ได้เล่น RV สนุกสนาน ก็ดีนะตอนนั้นก็ดีเพราะว่าแม่งแบบเปลี่ยนจากโทรศัพท์ AIS โง่ๆแค่แบบ อันแค่เนี้ยแล้วก็ทำหาอะไรแทบไม่ได้แบบดู YouTube ก็แหลกแบบ <laughs> กูผ่านมาได้ไงวะนะครับ anyway ไหมพอได้โทรศัพท์เครื่องนั้นมาปุ๊บผมก็ นะอยากได้กีตาร์ไหมก็เก็บตังค์ซื้อกีตาร์แต่แบบ อาจจะเพราะตอนนั้นติดเรื่องของการแต่งตัวมั้งผมเริ่มแบบศึกษาเรื่องการแต่งตัวเยอะก็เลยแบบอยากลองแต่งตัวบ้างอ่ะซื้อกางเกงซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ผมก็ไปซื้อพวกนั้นมาก่อนเว้ย จนมาถึงเนี่ยประมาณม.5 พอผมได้เริ่มทำงานเนี่ยผมก็ได้ iPhone เครื่องแรกของผมนะครับแล้วก็กีตาร์ซึ่ง ก็เป็น เรื่องนี้ค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าอยากได้มาตั้งนานใช่ไหมแต่กูไม่เสือกเพิ่งได้ตอนนี้ anyway ผมเก็บเงินยังไงนะครับไม่ใช่แค่ว่าไปโรงเรียนหรืออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือตามชื่อคลิปเลย6วิธีในการเก็บเงินนะครับผม ข้อแรกการที่คุณจะเก็บเงินนะครับข้อแรกเลยคือคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่ากูเก็บไปเพื่ออะไรเก็บทำไมนะครับมันคือ emergency fund หรือว่ามันคือเงินเพื่อซื้อโทรศัพท์หรือซื้อเสื้อผ้าหรือเอาเงินไปลงทุนหรือเงินไปเรียนหรือเอาเงินไปทำอะไรมีเป้าหมายให้ชัดเจนเว้ยที่คุณแบบว่าโอ้ยอยากเก็บเยอะๆเฉยๆมันก็ดีแหละแต่มันก็แบบอาจจะไม่ค่อยมีแรงจูงใจที่สูงมากถ้าคุณแบบว่า อยากได้ MacBook เก็บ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 มันจะมีแรงจูงใจให้เราเก็บตังค์ โอเคเพราะฉะนั้น คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเก็บไปเพื่ออะไร2คุณทำรายรับรายจ่ายไป อันเนี้ยมันจะเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าพอเราทำรายรับรายจ่ายเราจะรู้ว่าโอเคเราได้รับมาเท่าไหร่เราได้รับมาจากไหนแล้วเราใช้จ่ายเท่าไหร่เราใช้จ่ายกับอะไรบ้างอะไรที่มันดูไร้สาระเราจะได้ตัดได้นะครับเช่น ถ้าอย่างผมตอนที่เป็นโรงเรียนก่อนแล้วกันได้จากพ่อแม่วันละ100นะครับผมแล้วรายจ่ายของผมมีอะไรบ้างค่ารถไม่มีเพราะว่าให้พ่อแม่มารับมีค่าโทรศัพท์ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอแม่ก็ได้แบบให้แม่แบบขอ20บาทไปเติมโทรศัพท์เพราะผมโทรครั้งหนึ่งมันก็ใช้แค่บาทเดียวป่ะ แล้วมีอะไรอีก ค่ากินอาจจะกินแค่ค่ากลางวัน25บาทหรือพกจากที่บ้านไปกินให้แม่ทำอันนู้นอันนี้ให้นะครับ และตอนเย็นก็คือกลับมากินที่บ้านมีค่าอะไรอีก ค่าหนังสือก็ขอพ่อแม่พวกนี้คือถ้ามันขอได้ผมก็จะขอให้หมดเลยเว้ยจริงๆนะครับแบบ ค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางค่าอะไรเพิ่มเติมผมขอให้หมดเลยเว้ยถ้ามันขอได้นะรายจ่ายผมก็แทบจะเท่ากับศูนย์นะครับหรือแบบ50บาทเงี้ยผมก็มีเงินเก็บประมาณ50บาททำรายรับรายจ่ายออกมาเราจะได้รู้ว่าเงินมาจากไหนเงินออกไปทางไหนแล้วเราแก้ทางไหนได้บ้าง ถ้าคุณโตขึ้นมาหน่อยหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเช่นแบบคุณทำงานมาได้ วันละ500สมมติวันละ500นะครับแล้วคุณมีรายจ่ายเป็นค่าเดินทางค่ากินค่า Spotify ค่า Netflix ค่า YouTube Premium ค่า ค่าไปเที่ยวกับแฟน ค่า หาอะไรก็ตามนะครับ ทีนี้พอมีรายจ่ายปุ๊บ เราก็จะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วอะไรที่มันไม่ค่อยจำเป็น หรืออะไรที่เราสามารถตัดได้ใช่ปะมันแบบ คือพอเราเขียนมันออกมาเป็นกระดาษอย่างเงี้ย หรือเขียนลงมาในคอมเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเป็น big picture มันทำให้เรามองเห็นภาพชัดมากกว่าเดิม โอเคปะฉะนั้น ข้อ2คือทำรายรับรายจ่าย และข้อ3นั่นก็คือแบบ พยายามทำยังไงก็ได้ให้รายรับไม่มากกว่ารายจ่าย ถ้าคุณมีรายได้500รายรับ500นะครับ และรายจ่ายคุณ400อ่ะสมมติ คุณก็มีกำไรแล้ว100ถึงอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าคุณก็ wealthy เพราะว่าแบบ รายจ่ายคุณใช้แค่400ไงคุณมีเงินเหลือ คุณมีเงินเหลือทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็มีเงินเก็บ คุณสามารถเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ ฉะนั้นนี่แหละครับ ทำรายรับให้มันมากกว่ารายจ่ายนะ แล้วก็ ข้อ4คือการที่คุณมี บัญชีมากกว่า1 account นะครับ มีเป็น2 account ก็ได้ หรืออย่างแฟนผมเนี่ยเขาใช้ KBank ใช่ปะแล้วก็ใน KBank เนี่ยมันเรียกว่า My K Plus หรือหาอะไรไม่รู้คือมันเป็นเหมือนบัญชีออมทรัพย์ก็คือแบบ บัญชีหลักมีตังค์เท่านี้ แล้วก็มีเงินบัญชีที่แบบเก็บไว้นะครับ เอาเป็นคุณทำแบบไหนก็ได้ หรือทำแบบผมก็ได้ มีบัญชีธนาคารใช้เป็นบัญชีหลักไว้กินข้าว ส่วนอันนี้ก็แบบเอาไว้เก็บเงินอะไรพวกนี้แบบเก็บเงินสดมาอยู่ในนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้แบ่งให้ชัดเจนว่าอันไหนใช้จ่าย อันไหนใช้เก็บ โอเคป่ะ มันจะได้แบบไม่ปนกันไม่สับสนกันนะครับผม ข้อ 5 คือการที่คุณ cut more expense นะครับผม คือการที่แบบ expense มันคือรายจ่ายนั่นแหละ พยายามตัดรายจ่ายให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกก็คือมีแบบค่า Netflix ค่า Spotify ค่า YouTube Premium ใช่ป่ะ คุณลองคิดดูว่า โอเค ในเมื่อทั้งวันกูก็ไม่ได้มีเวลาว่างดู Netflix ขนาดนั้น ดู Netflix มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย กูมาดู YouTube Self Improvement แบบนี้ดีกว่าโอเคป่ะ คุณก็ตัด Netflix ไป อ่ะ คุณตัดได้ไป 90 บาทต่อเดือนหรือ 60 บาทต่อเดือนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณตัดไปได้แล้วนิดหน่อยนะครับ เท่ากับคุณมีเงินเก็บมากขึ้น Spotify เงี้ย โอเค Spotify มันดีจริงเว้ย เพลงมันเพราะจริง การแนะนำมันดีจริง คือ Spotify ผมไม่เถียงเลยนะ มันเป็นแอป Streaming Music ที่โคตรดี ดีกว่า YouTube Premium ดีกว่า Apple Music ผมลองหมดแล้ว แต่ มันก็เปลืองไง ถ้าคุณมี YouTube Premium อยู่แล้วอ่ะ คุณสามารถฟัง YouTube Music ได้ ฉะนั้นคุณใช้แค่ YouTube Premium แล้วคุณก็ตัด Spotify ทิ้ง เห็นปะแบบเก็บอะไรสักอย่างเว้ยนะ อย่ามีเยอะเกิน ไม่มีบางคนนะ เขาอาจจะรวยแหละนะ แต่ไม่ใช่ผมไง แม่งมีทั้ง Spotify YouTube Music แล้วก็ Apple Music มี3อัน ทำทำไม ทำทำไม มันต่างกันยังไง มันต่างกันแค่แบบหน้าตาของแอป แต่มึงก็ฟังเพลงคล้ายๆกัน ทำเพื่อน้องบ้าวทำทำไมนี่ ฉะนั้นตัดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นนะผม แล้วก็อันนี้เป็นทิปเล็กๆจากเรื่องของอันนี้นะ ก็คือ พยายามหาตังค์ให้มันมากขึ้น ถูกต้องมากเพราะว่า ถ้าคุณเอาแต่ตัดรายจ่ายอ่ะ มันก็ตัดได้แค่เนี่ย60 บาท 90 บาท 100 บาท 20 บาท ตัดได้แบบจุกจิกเล็กน้อย แต่ถ้าคุณหาตังค์มากขึ้นอ่ะ มันทำให้คุณได้เยอะกว่า ถ้าคุณ หาได้500แล้วคุณใช้จ่ายแค่350แบบหลังจากตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างใช่ป่ะคุณมีกำไรแค่150แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นคุณหาเงินได้800แล้วคุณใช้จ่าย500แต่คุณมีกำไร300นะเว้ยเพราะว่า คุณหาตังค์ได้มากขึ้นไงนะครับโอเคค่าใช้จ่ายอาจจะมากขึ้นเล็กน้อยแต่สุดท้ายแล้วบวกลบอ่ะ มัน profit ไงนะมัน net positive ฉะนั้น หาเงินให้มันมากขึ้นนะครับผมแล้วเด็กทำอะไรได้บ้างรับจ้างทำงานบ้านนะครับหรือ ทำงานบ้านของพ่อแม่แบบแม่ล้างจานแลกตังค์ล้างจานเสร็จขอ50บาทกวาดพื้นขอ20บาทอะไรก็ได้ถ้าพ่อแม่คุณแบบมีตังค์นะครับถ้าไม่มีตังค์แบบอยากช่วยพ่อแม่หรืออะไรพวกนี้รับจ้างทำงานบ้านพวกรักการอ่านนะครับหรือทะเบียนความระเบียนความดีอะไรพวกนี้ ชีต mind map คนจ้างเยอะรับจ้างแก้ศูนย์นะครับได้หมดเลยนะครับคิดตังค์ได้นะ แล้วก็พาร์ทไทม์มันได้ประมาณ16ขึ้นใช่ป่ะคุณก็เนี่ยร้านหมูกระทะส่วนใหญ่จะรับง่ายสุด มีอะไรอีก พวกรับจ็อบนะครับผมแบบตามห้างอันนี้ก็ค่อนข้างอาจจะยากหน่อยแบบหา connection คุยกับคนนู้นคนนี้ก็พอจะได้อยู่นะครับไป รับจ็อบเพิ่ม ในการเก็บเงินเนาะ ข้อ6คือการที่คุณ pay yourself first ครับผม คืออย่างนี้เวลาเราได้เงินมาใช่ปะสมมติว่าผมได้เงินมา500บาทเราก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันอ่ะสมมตินะเนี่ยยกตัวอย่างตอนนี้ผมขับ delivery กูได้มา500บาทกูต้องจ่ายค่าข้าวแล้วเพราะว่ากูต้องกินข้าวโอเคปะ ผมต้องจ่ายค่าน้ำมันเพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันในการขับผมต้องจ่ายค่า ไม่มีแหละเนี่ยจ่ายแค่ข้าวค่าน้ำมันที่ต้องใช้ทีนี้สมมุติว่าผมเหลือได้มา500ใช้จ่าย2อย่างเนี่ยสมมุติว่าใช้จ่ายไป200อุ้ยน่ารักเชียวผมเหลือ300ใช่ปะ ผมใช้จ่ายผมจ่ายตัวเองก่อนเลยผมจ่ายตัวเองไป100หรือ200ก็ได้ หรือ200ก็ได้นะครับแล้วผมเหลืออีก100เนี่ยก็คือเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น งงปะ ก็คือพูดง่ายๆคือแบบเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองก่อนเก็บเงินเข้าบัญชีตัวเองก่อนเข้าบัญชีออมก่อนแล้วค่อยมาใช้สุรุ่ยสุร่าย นะครับผม ถ้าคุณแบบอยากจะ extreme มากๆนะคือมันจะมีเขาเรียกว่าแบบเป็นกฎหาอะไรก็ตามนะที่เรียกว่า55 40 40อะไรประมาณนี้คือเป็นการแบ่งแยกใช้จ่ายเงินอะถ้าคุณอยากแบบ extreme จัดๆเลยนะเว้ย สมมติยกตัวอย่างเหมือนผมอีกรอบนะขับ Delivery กูได้มา500นะครับจ่ายค่าน้ำมันไป100อ่ะสมมติเลยตีกลมๆจ่ายค่าน้ำมันไป100กินข้าวไป100เหลือ300ใช่ป่ะเก็บไปเลย200อีก100ค่อยมาใช้จ่าย อ่ะคุณมีค่าอะไรอ่ะค่าโทรศัพท์ต้องใช้มันตกวันละเท่าไหร่คุณก็หาค่าเฉลี่ยดูเอาโอเคป่ะก็คือ พยายามเก็บเข้าตัวเองก่อนให้ได้มากที่สุด เพราะคนมันชอบบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะจ่ายค่าบ้านจ่ายค่านู่นจ่ายค่านี่จ่ายให้หมดก่อนแล้วค่อยเก็บเงินมาลงทุนหรือว่าเก็บเงินไว้เข้าบัญชีแต่จริงๆแม่งไม่เว้ยเพราะว่าพอมันเริ่มใช้จ่ายปุ๊บมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงมันก็จะเริ่มแบบเอาเงินไปซื้อความสุขเอาเงินไปซื้อข้าวแพงๆไปร้านอาหารไปซื้อแบบเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยเล่นเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีเงินเหลือฉะนั้น ถ้าคุณใช้จ่าย ถ้าคุณใช้จ่ายทุกอย่างหมดแล้วนะ สมมุติว่ามันต้องใช้จ่ายจริงๆ เช่นแบบเนี่ยค่าน้ำมันค่าข้าวค่าเน็ตโทรศัพท์เพราะมันต้องใช้วิ่งงาน ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ พอมันเหลือสมมติเหลือแค่เหลือ 3,000 อย่างเงี้ย คุณก็เก็บไปเลย 2,000 อีก 1,000 เอาไปค่อยไปใช้สุรุ่ยสุร่าย นะ นึกออกไหม จริงๆมันก็มีแค่ประมาณนี้ไปมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ 1 ตั้งเป้าหมายว่ากูจะเก็บไปเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้มีแรงจูงใจในการเก็บตังค์ 2 ทำรายรับรายจ่าย ดูว่าเราได้รายรับจากไหน แล้วก็รายจ่ายจ่ายอะไรไปบ้าง และเราตัดอะไรไปได้บ้าง 3 ตัดให้ได้มากที่สุด รายจ่ายที่แบบไม่ค่อยจำเป็น เช่น Spotify หรือว่า Netflix นะครับ หรือว่า Disney Plus นะครับ แล้วก็ 4 พยายามหาตังค์ให้มากขึ้นนะครับผม ถ้าทำได้ ทำงานพาร์ทไทม์ ทำงานหาอะไรก็ตาม หาเงินให้มันมากขึ้น 5 ก็คือ เก็บเงินเข้าบัญชีตัวเองก่อนนะครับผม พอใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บ เก็บเงินเข้าบัญชีเลย อ๋อ แล้วก็มี bank account มากกว่า1แบงค์นะครับ ก็คือแบงค์หนึ่งใช้จ่ายจริง อีกแบงค์หนึ่งคือใช้เก็บออม ประมาณนี้แล้วกันนะ หวังว่าจะเข้าใจ แล้วก็ไม่งงกันแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงฝากไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะผม บ๊ายบาย